Okay, na, This is a Pythagora. The Tetresti. The Tetresti. The Tetresti. Okay, Tetresti. Triangle. Triangular. Oh. Finger. Triangular finger. This uh, the interpret, interpretation, uh, it is interpretation to uh, Buddhism. Oh. It is brain, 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 heart, uh, brain, head, brain, head. Okay. This uh, heart. heart, brain, heart, meditation object, brain, heart, meditation object, brain. อินเทอร์เพรสชันคือเบรนหานไมเอมไอเอ็นดีไมหานเฮดเยียท mm. ีหานโซเอสโอเอลดีโซสปิริตเอสพีอารไอทีสปิริตคาเดียโรจีดีดีส์เดอะเมดิเทชันออฟเจตเมดิเทชันแพทเทิร์นเมดิเทชันแพทเทิร์นเมดิเทชันยูนิฟอร์มลีเฟอร์เรน เฟรมออฟเมดิเทชัน or เมดิเทชันเฟรมลิฟเลนเมดิเทชันยูนิตเมดิเทชันทูนเมดิเทชันอินทรัสมาสเมนต์เบรนเบรนฮาร์ดเมดิเทชันอ็อบเจกต์ทรีนะทรีติ้งเบรนฮาร์ดเมดิเทชันอ็อบเจกต์เบรนฮาร์ดเมดิเทชันอ็อบเจกต์เบรนฮาร์ดเมดิเทชันอ็อบเจกต์เบรน h a r t meditation object okay brain h a r t meditation object brain heart เฮ้ brain heart meditation object number one brain number two heart number three meditation object okay training c o n s c i o u s n e s s with the trusty เก็รับลมเหนื่ใช่พีแบบเาว่าจมี่ใช่ อายุเอ่อไมชินทูล for meditate อืออันนี้อะไรก็คือตอนแรกก็คือเราก็เลยแบบพี่อะพี่ก็ว่าเหมืวิจาย์ไปแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ทำการอะไรสักอย่างไงที่ก็อยู่เลยแล้วพอดี่ไตไต่เดือดโตกมากเลยคือเหลจิาจ่งเนาะเงนเดือนี่สแต่เขาไม่เอาแไงเขาต้องไล่ออกง The Great Emperor Manta The Great Emperor Manta India e s i e n India History The Great Emperor Manta The Great Emperor Manta The Great Emperor Manta เด็กเล็กเอ็มเพอร์แมนทอ็นท่านเดเร์แมทกเนท่กเล็กเอ็มเพมท่านกล็กเอแท่านกเล็กเอ่านล็กมเพอร์แมนท่านเด็กเล็กเอ็รนานเดเล็กเอ็มเร์แมนท่านกเอ็เพอร์แมนท่านเด็กเล็กเอเร์แ่านเล็กเมเมนท่านกเนเด็กมเราด็กเล็มเพอรมนท่ร์แม่านเด็กเล็เราน่าน Emperor Mantad, the great you know Emperor Mantad. The great Emperor Mantad, the great Emperor Mantad, the great Emperor Mantad. The great Emperor Mantad, the great Emperor Mantad, the great Emperor Mantad, the great Emperor เ h e กเลเอ็มเพอร์มันธาต์เก็เอเราตมรนธาดล a อมอัาเ็กเล e กเอ็เพอรา e ดเอ็มเพอร์รมันาเก็เอ็มเอร์มันาเดกเลเอ็มเพอร์มันาตเดกเเอ็มเอร์มันาเดกเลเอ็มเอร์มันาตเกเล็ e เอ็มเพอร์เมันธาต์เดกเล็กรดกเอ็มเอร์มันาเกเอ็มเอร์มันาเกเอ็มเอร์มัา The Great Emperor m a n t a The Great e m p e r r Mantha The Great Emperor m a n t a The Great e m p e r r Mantha The Great Emperor m a n t a t e r e m p e r m a n t a The Great e m p o m a n t a t e r t e m p e r m a n t a The Great e m p o a n t a t e g r e e m p e r m a n t a The Great e m p e r o m a n e r m e n t เด็กเล่นเอ็มเพร์เรมันท่านเดกเลนเองมเพร์เรมันทนเด็กเล่นเอมเพรเมันท่านเด็กเลนเอมเพเมันทานเด็กเล่นเอ็มเพอร์เรมันท่านเด็กเลนเอ็มเอเมันทน The Great Emperor Manta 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 The Great Emperor Manta

เดกร์เอ <like? S 1> ็มเพอร์เรอร์มันท่าเกรเอ็มพอเรอร์มันท่านเกร์เอ็มพร์เรอร์ันท่ากรเอ็มพอเรอร์มันท่านเกรเอ็มพอร์เรอร์มันท่านเกรเอ็มพอเรอร์มันท่านเดกรเอ็มพอเรอร์มันท่านเดกรเอ็มพอรเรอร์มันทาเดกร์เอ็มพร์เรอร์มันท่าเดกร์เอ็มพร์เอร์มันเดกรเอ็มพร์เรอร์มัน่นกรเอ็มพารเอร์มันทาเดกร์เอ็มพอเรอร์มันท่าเดกรเอ็มพอร์เรอร์มันท่านเดกรเอ็มพอเรอร์มันท่าเดกรเอ็มพอเรอร์ม เอ็มเปอร์มันท่าเดกลือเอ็มเปอร์มันท่าเราก็ต้องลงไอท,ทีให้ทาก่อนเออ,อถขาลงไม่นะคือลงบล็อกจากที่ลงในนี้ลงอลงบลง็อกแต่ก็ทัวเดือนนี้ถึงจะไปส่งที่28